สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achi Channel นะครับวันนี้อาชิจะพาไปสักการะนะครับ ที่พระธาตุ บังพวนนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ เดินทางจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็จะถึงที่นี่นะครับ วันนี้มาฝน กำลังจะตกนะครับ นี่บรรยากาศภายในวัดนะครับ ร่มรื่นมากเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นสถานที่โบราณเก่าแก่มากเลยนะครับ ที่นี่มีบ่อน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ สระมุจรินพญานาคนั่นเองนะครับ มาขอพรกันได้นะครับ ที่พระธาตุ บังพวนนะครับ ซึ่งแผงมาจากคำว่า บางคนนั่นเองนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะครับ ถ้าใครอยากมาก็เสิร์ช Google ตามแมปได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผู้คนก็ประปรายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ นี่นะครับ มีป้ายทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ ด้านหน้าเป็นบ่อพญานาคนะครับ อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่รายล้อมด้วยเอ่อดอกไม้นะครับ แล้วก็ บายสีนะครับผม ซึ่งภายในบ่อนี้ห้ามผู้หญิง ลงไปเด็ดขาดเลยนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เห็นมีผู้หญิง เอ่อกำลังจะลงบันไดไป แล้วก็พราหมณ์ด้านหน้านี้ได้ตักเตือนนะครับ ว่าห้ามอย่าลงมานะครับ นี่นะครับ บรรยากาศภายใน เอ่อบริเวณ นี้นะครับ ร่มเย็นมากเลยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะมีเอ่อดอกไม้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะครับของที่นี่นะครับ สามารถที่จะกดพอดดูได้นะครับ นี่ เดี๋ยวอาชิจะพามาสักการะนะครับ แล้วก็อธิษฐานไปพร้อมกันได้เลยนะครับ ทุกคนที่อยู่ที่บ้านก็สามารถ ท่องตามคาถานี้ แล้วก็ขอพรกับ ท่านพญานาคได้เลย ครับ นี่นะครับ มีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ บรรยากาศภายในวัด ภายในพระธาตุนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสักการะพระพุทธรูปด้านหลังนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ อ๋อ เจ็ดจุดนะครับ แต่อาชีไม่ได้ไหว้ตามจุดที่เขาตั้งไว้เพราะเราไม่รู้นะครับ นี่นะครับ บริเวณด้านในก็จะมีพระพุทธรูปมากมายนะครับ ให้เสี่ยงเซียมซีนะครับ มีทำบุญทำทานเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงด้านหน้าจะเป็นพระธาตุนะครับ ด้านขวามือตะกี้ อันนี้เป็นพุทธรูปนะครับ สามารถที่จะร่วมขอพรอธิษฐานสักการะไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เมื่อขอพรเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้าของพระธาตุนะครับ จะมีศาลาเล็กๆนะครับ ที่บรรจุพุทธรูปอยู่นะครับ อาชีพไม่ได้เข้าไปด้านในของพระธาตุนะครับ ที่บรรจุอุรังคธาตุของของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ นี่ด้านในนะครับ สามารถผู้ชายสามารถที่จะมาวนได้สามรอบนะครับ ขอพร เราสามารถที่จะขอพรตรงนี้ได้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ เปียกเลยนะครับ นี่เราสามารถขอพรอธิษฐานได้เลยนะครับ นี่บรรยากาศภายในวัดนะครับ คือตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้พาชมจนรอบจริงๆเลยนะครับ แต่อาชีก็พยายามถ่ายให้ครบทุกมุมแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปกันต่อที่ หลวงพ่อพระใสนะครับ วัดโพชัยนะครับ เราขับรถมาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ มาสักการะนะครับ ถ้าใครมาหนองคายแล้วไม่มาสักการะหลวงพ่อพระใสเนี่ย ถือว่ามาไม่ถึงหนองคายนะครับ อาชีเลยขับรถมา ต่อกันที่นี่เลยนะครับ นี่ภายในวัดก็จะมีผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต้องหาที่จอดรถนิดนึงนะครับผม พอเลี้ยวเข้ามาภายในวัดแล้วนะครับ จะเจอลานจอดรถนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นอุโบสถนะครับ ขึ้นไปสักการะนะครับ อันนี้จะเป็นพระธาตุจำลองนะครับ ด้านขวามือจะเป็นที่จุดธูปซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตรงไปขึ้นไปสักการะหลวงพ่อพระใสนั่นเองนะครับ ให้ถอดรองเท้าด้านล่างนะครับ อาชีก็มาเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับวัดหลวงพ่อพระใสนะครับนี่ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนก่อนที่จะเข้าไปในอุโบสถนี้นะครับ ก็จะมีเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรฆ่าเชื้อหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เชื้อโควิดนะครับ นี่มันก็จะพ่นฆ่าเชื้อเรานะครับ ปลอดเชื้อนะครับ สามารถที่จะไปสักการะได้เลยนะครับ นี่ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็จะมีนะครับ พงโพทองนะครับ ถวายสังฆทานนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ภายในวัดมีประติมากรรมคือซึ่งแบบสวยงามมากนะครับ ฝาผนัง โอ้สวยมากเลยนะครับ ที่อุโบสถแห่งนี้นะครับ อันนี้ด้านซ้ายมือจะเป็นบริจาคซื้อที่ดินนะครับ บริจาควัดนะครับ ด้านด้านตรงนี้คือเอ่อกระดิ่งเงินกระดิ่งทองถูกไหม เขาเรียกว่าอะไร เออใช่นะครับ เห็นชื่อนะครับ แล้วก็ตู้บริจาคเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็อาจจะได้ทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดแล้วก็โมทนาบุญสาธุไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาไหว้สักการะหลวงพ่อพระใสไปพร้อมๆกันนะครับ สามารถอธิษฐานจิตจากทางบ้านได้เลยนะครับ ขอพรจากทางบ้านจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่เอ่อดูคาถาสักการะไม่ทันก็กดพอสดูได้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับของภายในอุโบสถนะครับนะครับ ภาพวาดคือสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเห็นพญานาคเยอะมากเลยนะครับทุกคน ทางเข้าวัดนะครับ แล้วก็ตามฝาผนังนะครับ ริมแม่น้ำโขงนะครับนี่ถ้าใครดูไม่ทันสามารถที่กดพอสได้นะครับ อาชิถ่ายเร็วมานิดนึงนะครับ ก็ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ ซื้อที่ดินนะครับ โมทนาบุญสาธุไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็นสักการะด้านล่างนะครับ ก่อนที่จะไปขึ้นด้านบนนะครับ เพราะด้านบนเขาไม่ให้จุดดอกไม้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นบรรยากาศคร่าวๆที่วัดโพธิ์ชัยนะครับ หลวงพ่อพระใสนะครับ อันนี้มาจุดชมวิวข้างๆนะครับ ไม่ไกลมากเลยนะครับ บรรยากาศริมโขงนะครับ มีแม่น้ำโขงนะครับ มีรูปปั้นพญานาคอันใหญ่โตมากทุกคนใหญ่มากนะครับ สามารถที่จะมารับชมแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ พิมพ์ว่าจุดชมวิวนะครับ นี่ครับ จะเปิดน้ำพุอยู่นะครับ ด้านหลังจะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าอาชิจะมารีวิวอะไรให้รับชมอีก โปรดติดตามรับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้อาชิขอบคุณนะครับที่รับชม ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ